VDO Series รู้จักหัวใจใน อี พี นี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเกี่ยวกับภาวะหัวใจล้มเหลวกันค่ะ ภาวะหัวใจล้มเหลวคือกลุ่มอาการที่แสดงถึงการผิดปกติของโครงสร้างหัวใจไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจ เกี่ยวกับไฟฟ้าของหัวใจ และลิ้นหัวใจ คนไข้หัวใจล้มเหลวมักมาห้องฉุกเฉินกลางดึกด้วยภาวะน้ำท่วมปอด ซึ่งคนไข้จะมีอาการเหนื่อย นอนราบไม่ได้ ขาบวม และในบางรายอาจถึงขั้นหัวใจหยุดเต้น ทำให้ต้องได้รับการรักษาแบบฉุกเฉิน อาทิเช่นการปั๊มหัวใจหรือการใส่ท่อช่วยหายใจ ความท้าทายของการดูแลภาวะหัวใจล้มเหลว คือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว เป็นผู้ป่วยที่มีอาการซับซ้อน และมีโรคร่วมที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการดูแลรักษาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีทีมแพทย์พยาบาลและทีมสหสาขาวิชาชีพ พร้อมดูแลผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวอย่างใกล้ชิดแบบองค์รวม ยิ่งไปกว่านั้น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้าย ด้วยการเปลี่ยนหัวใจ เพื่อให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ใน อี พี หน้าเราจะไปรู้จักหัวใจให้มากขึ้น เพื่อดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงกันนานๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ